เสียงเนี่ยบัก channel ไอ้เพื่อนมึงอย่าขำก็ผมเนี่ยมีเพื่อนเป็นแขกรับเชิญนะก็ ชื่อว่าไอ้ใหม่เนาะก็เวลาผมจะเรียกมันก็เรียกไอ้ใหม่เนาะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นของอะไรวะ จ้างมันเถอะตัวเกม เกมดีเฮ้ยเกมดีอ้าวลงมาจากรถตั้งแต่เมื่อไหร่เอ้า งงแป๊บ ช่างมันเถอะ กูจะมาจงเห็นเมาส์ผมไหมเมาส์ผมที่แบบเลื่อนหน้าจอเนี่ยเห็นเมาส์ไหมนั่นแหละ คือจริงๆนะตูเลยเป็นคอมสังเกตจากข้างล่างได้เลยนะ แล้วนี่กำลังจะไปไหนเนี่ย
ไปเอา airdrop
อ๋อเอาไอ้ดาวชนคนมันก่อนชนคนมันชนคน ตายหนึ่งคนอีกคนนึงยังไม่ตาย ทำไมเกมมันนิ่งขนาดนี้ ขอเอาของหน่อย ขอเอาของหน่อย
ได้เอาดิ
แป๊บหนึ่ง
ขอเอาลูกซอง
แป๊บหนึ่งขอเอาของแป๊บ
ขอลูกกระสุนลูกซอง
กระสุนอะไรเต็มเลยเนี่ย
เฮ้ยกู จะเอาลูกกระสุนลูกซอง
โอเคโอเคโอ้ตัวได้หมวกเวล3มาด้วยโอ้ยาหิวเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมว้าว โอเคเอ้ยเจอคนอยู่หนึ่งคนในแผนที่ เจอคนอยู่หนึ่งคนในแผนที่ ตรงนั่งอยู่รีบขับรถรีบไปเร็ว เร็วรีบขับรถไอ้หัวกระป๋อง
ฟังนะ กูขับไม่ได้
เอ้ยมีปืนสไนด์โตมั่งไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นน้ำมันเรือเหาะอะไรวะนั่นน่ะ
เรือหอกไฟฟ้า
ว่ามันใช้งานได้ด้วยเหรอ
ได้
ชมได้ยินเสียงเพื่อนมันชัดเจนหรือว่าได้ยินเสียงผมไม่ค่อยรู้เรื่องแบบโอเคก็จะปะเฮ้ยรถอะไรวะ เฮ้ย
คิดอย่างที่ฉันคิดไหม
อะไร เฮ้ยนั่นมันรถเป็นฟุตนี่หว่า อย่ารีบหนีเว้ยนั่งด้วยไป
วิ่งมาแล้ว
มาชนคนกันดีกว่าไง มาเราแก๊งป่วน Free Fire อยู่แล้วไง แหม
เห็นอย่างที่ฉันคิดไหมเต้น
เห็น ดิ
ชนมันเลย
คือผมขอบอกเลยว่าผมเนี่ยในเกม Free Fire ผมไม่ได้ชื่อว่าเทียนะผมชื่อว่าเต้เต้เอ็นพีฟังถูกหรือเปล่าถ้าฟังไม่ถูกก็ช่างแม่งเถอะ
ก็ใช่ไงเต้เต้ที
อ้าวเอ้ยทำไมรถมันคลายกันละทำไมหน้าจอตูมันค้างขนาดนี้ ค้างแล้วก่อนด้วยรอนี่หมุนติ้วติ้วเลยเนี่ย เฮ้ย
มาถึงแล้ว
อ้าว
ไอ้ดอก
โอ้แป๊บเดียวแม่งมันถึงตรงนี้เลยเหรอ ไหนดูนี่อะไรก่อนหรือเปล่าอู้สไนเยี่ยมสไนเก็บแป๊บแมวสไนเยี่ยมเลย
ไอ้ดอก ไง
เดี๋ยว ไอ้เพื่อนเวน
โคตรชั่ว
นั่งด้วย
ไอ้โอ้ยโคตร
อ้าวเมื่อกี้ภาพเมื่อกี้มันเกมค้างเลย ตัวด้วย โดนยิง โดนยิงมาหนึ่งนัด เฮ้ยมีที่ซุ่มให้ตูบ่ มีที่ซุ่มบ่มีที่ซุ่มบ่
ไม่มีไปละ
ที่ซุ่มก็ไม่มียิกกี้
บ๊ายบาย
อะไปไหนวะ แต่ยังไปไม่ได้
คนชั่วเลย
เฮ้ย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 แต่นี่มันมีคนบ่ ตอนนี้มีคนบ่
ไม่มีกูยิงคนเรียบร้อย
อ๋อตายห่าหมดแล้วเหรอเฮ้ยตูฆ่าคนบ้างดีเฮ้ยอยากฆ่าคนมาอยากหาที่ซุ่มอ่ะมีที่ซุ่มให้ตูบ้างไหม มีที่ซุ่มให้ตูบ้างไหมเนี่ยตูเป็นสายทำไมอ่ะ
มึงก็ซุ่มตรงกลาง ตรง airdrop ดิ
โอ้ยซุ่มตั้งไปต่อมึงจะตูมันจะมาหาเหรอ
ไม่หมายถึง airdrop ที่เราเปิดแล้วแล้วทีนี้มันก็
โอเคอยู่ในวงเรียบร้อยแล้วมันมีตึกแถวนี้ตูซุ่มยิงสไนป์บ้างปะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ภูเขา
มีแต่ต้นไม้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่สไนป์มันแรงนะนัดเดียวน่าจะตาย
เดี๋ยวก็ให้ของคนละเติ้ล
โอ้ยน้ำแสงอะไรวะนั่นน่ะ เฮ้ย
อย่างรถไง
ไล่ชนคนแถวนี้เลยเฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นตรงหินคนสองคนไล่ชนมันเลยไล่ชนมันเลยชนมันชนมัน โน่ตรงนู้นน่ะข้างล่างแล้ววีน โอ้ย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 ลงมาจากรถตูโดนยิงปั๊บเลย ช่วยด้วย ติด ติด
ป้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนยิงโดนยิง หิวแป๊บ หิวหิวหิวโอ้ยโอ้ยยึดแหม่ม ตายกี่คนตายกี่คน
หนึ่งคนน่ะ
โอ้ยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
เติ้ล
โอ้ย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 
ตั้งแคมไฟเอา
มาแค่ไปแค่ไปโอ้ยเยี่ยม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 ว้าว แม่งตัวลงมาจากรถทีเดียวแม่งตูเกือบตายเลยเนี่ยไอวีน เฮ้ย นายปั๊บ อ้าวตายแล้ว อ้าว เย่ตัวสนันในสอยแค่นัดเดียวมันตายเลยไง
เปล่า เขาไปยิงลูกซองมันนี่แหละ
อ๋อ นึกว่าตัวซัตนายสอยมันปุ๊บแม่งเดี๋ยวมันตาย เป็นไงตอนนั้นออกยอด แม่ ไม่ตัวไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
ตอนแรกลงคลิป
ตัวไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคก็ท่านผู้ชมครับแต่ผมตาตัดไปตอนรอบสองแล้วก่อนเนาะไปครับท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมก็มาทำการรอบสองเฮ้ยเจอคนเฮ้ยเจอคนเฮ้ยยึดแม่มต่อยปั๊บต่อยกันเปล่าต่อยกันเปล่า ได้นะได้นะเจอคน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 ไม่มีปืนเฮ้ยตอดมาไทยตอดมาไทยรู้จักเปล่ามาไทย เฮ้ยมาไทยมาไทย เอ้ยใครก็ไม่รู้ กำลังไฟกับมันอยู่ ต่อยได้ไหมขอต่อยได้ไหมเอาวิ่งวิ่งมันวิ่งจุกมันวิ่งจุกมา จุกวิ่งจุก อันนี้มันวิ่งจุกมันวิ่งจุกไม่จุกไปหนึ่งจุกไปหนึ่งจุกไปหนึ่งดึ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 งเอาไป ไม่โดนไม่โดนจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนขอมาต่อยมันที่ตายก่อนดิวิ่งไปไหนวะนั่นน่ะวิ่งไปเอาไส้กรอกเหรอโอ้ มาตูเอาปืนหนีเรา ตูหนีเลยจ้าโอ้ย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  งานมองแล้วมันได้ปืนก่อนตัว เฮ้ยตัวมีปืนแล้วไงมายึดแมมอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหน โอ้ เอ้ยมันคาเหมือนกันเลยมันคาเหมือนกันโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ย เร็วๆมาช่วยตัวด่วนมาช่วยตัวด่วนเร็ว เราจะตาย โอ้โห600กว่ามาเอือ เร็วความหวังสุดท้ายของทีม เวน
โคตรไกลเลยเราจะไปช่วยมันได้วะ
โคตรไกลเลยรอบนี้คงแพ้แน่นอนเลยโอเคแล้วผมจะตัดไปตอนท้ายคลิปแล้วก็แล้วกันมาก็ต้องผู้ชมนะว่าจะท้ายคลิปดิประมาณแบบท้ายศึกรอบเนี้ยโอเค โอเค โอเคนะครับก็ท่านผู้ชมก็มาถึงรอบสุดท้ายก็แล้วกันนะโอเคไปคุณผู้ชม โอเค ไปเลยหัวกระป๋อง จะไปซุ่มตรงไหนดีครับหัวกระป๋องครับคุณหัวกระป๋องครับซุ่มตรงไหนดีครับ
ไป
ไปด้วยครับไปด้วยครับไปด้วย โอ้ ยไก่ตายเย็นแมม โอ้ยเหี่ยวแป๊บเอ้ยเหี่ยวแป๊บ โอ้ย โอ้โอ้ บาเลีย เฮ้ยคนมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นคนอยู่เมื่อกี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันไหนอันไหนอันไหนเออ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  เฮ้ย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 เออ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 อ้า โอเคไม่เป็นไรนะครับคุณผู้ชมยังมีรอบต่อไปอีกมาขอจัดปืนนี้หน่อย เอาปืนนี้มาเยี่ยม
ผมไม่มีปืน
นี่ตรงมีปืนนี่เป็นไง
ผมมีแค่ปืนนี้
ปืนพกใช่ไหม อยากแต่ติดกล้องว่ะมันมีกล้องในตู้ติดปะ ไม่มี เอ้ยเอาปืนติดกล้องเอ้ยไม่มีปืนติดกล้องเลยเหรอนอกจากปืนสไนเนี่ย
ก็ปืนอันนั้นแหละ
ปืนอะไรวะ เป็นหนึ่งนะ
จำไม่ได้เหรอเกิน
เฮ้ยไปด้วยจะไปไหนวะนั่นน่ะอ้าวมีคนล้มแล้วหนึ่งคน โดดโดด โดด
นั่นคือหัวกระป๋อง
ใช่เองคือหัวกระป๋องกระป๋องหรือว่ากระแมงวะ
จิบหายแล้วไง
อ้าว มีคนล้มแล้วไม่ถึงศัตรูไม่ถึงศัตรูศัตรูมันล้มไปแล้วหนึ่งคนเยี่ยม อ้าวจะบอกแล้วว่าคนล้มมันตายหาแล้วอ่ะ
ยัง
เฮ้ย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  อันแม่
หายละ รีบไปเก็บกูด่วนเลย
โอ้ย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 ใกล้ตายใกล้ตายโอ้โหอยู่ตรงนู้นได้ตกไปช่วยยังไงวะนั่นน่ะขอยิวแป๊บขอยิวแป๊บ ขอยิวแป๊บนึงขอยิวแป๊บนึง เออ
ระวังด้วยนะมันหมาเตือนอ่ะ
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ไหนกันหมดเนี่ย แม่งมาตัวแบบไม่ตันตั้งตัว มาช่วยตัวด่วนเร็วมาช่วยตัวด่วนโอ้โหเออตายหมดเลย
ไอ้ไม้มันช่วยกูด้วยแล้ว
ตายกันหมดเลยเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยเฮ้ยอยากได้ปืน snipe อ่ะโอ้อยากได้ปืน snipe
มีลูกสอง
แต่จริงๆเราจะปืน snipe เอา AK ก็ได้วะ
พี่เอาเร็วๆหน่อยได้เติ้ล
เออ AK ก็ได้วะเฮ้ย มา
ลูกสอง
มันตู้เดินไปไหนวะเนี่ย ไปด้วย
ไปที่ อะไรวะเอามึงบังกูอะ
เออตัวที
มึงบัง ไปละ
มันอยู่ไหนวะ
ไปตายนี่แหละ
อ้าวเฮ้ยไอ้หน่อมจีบนี่ใครวะเฮ้ยแม่งมันลงไปแล้วหนึ่งคนคนไทยแน่นอนเลยใต้ตู้เดา เฮ้ยมีตู้ซุ่มเฮ้ยไปด้วยไปด้วยกำลังตามอยู่กำลังตามอยู่กำลังตามอยู่
ไปแล้วนะเติ้ล
กำลังตามอยู่ เฮ้ยขอที่ซุ่มขอที่ซุ่ม เออตรงนี้น่าจะเหมาะดี
ระวังด้วยเติ้ลคนแม่งโคตรกลัว
เฮ้ยปืนติดกล้องเฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เงียบโอ้ย
เฮ้ยมีของตัวนี้สบายใจเลยสบายใจว่ามีปืนติดกล้องเฮ้ยมีคนอยู่ไหนมันไปไหนกันหมดวะ
มันอยู่ข้างล่างหมดไง
อ๋ออยู่ข้างล่างเหรอ โอเครีบวิ่ง เฮ้ยมันอยู่ตรงแถวนี้เปล่า ส่งแป๊บ
ถ้ามึงเข้ามาขนาดเนี้ย
ส่งแป๊บ
ว่าพวกมึงตายอ่ะ
ยังไงวะเฮ้ยเฮ้ยเห็นคนมันอยู่ข้างนอกเห็นคนอยู่ข้างนอก
นั่นไงกูว่าละ
ไปด้วย เฮลมี อยู่ไหนวะเนี่ย เร็ว เร็วช่วยตัวด่วนเร็วเร็วมันมีบาเรียมันมีบังเกอร์กันอยู่ไม่ใช่เหรอก็มาช่วยกันดิเออ
บังเกอร์แต่แม่งโคตรเชี่ยเลย
โคตรจะบังเลยโอ้ ไอ้ไม่เองความหวังเดียวสุดท้ายของทีมที่หัวป๋อง ไอ้หัวกระป๋องเอ้ยเออแหละ แม่พอตูด่าว่าเองมาหัวกระป๋องปุ๊บเองแม่งฮึดสู้เลยนะเอ้ย มาตัวเนี่ยสายสไนบักตรงนี่สไนมีที่ตัวบอกมีที่ ซุ่มมาที่มา
แล้ว <laughs>
ได้ กำลังตามกำลังอยู่
เห็นนี่ไหม
เห็นอะไร อ๋อ หนัง นี่อ่ะ เป็นหนึ่งนะตัวเป็นเลย อึ๊บ
มึงอัด
จึ๊บ
เฮ้ยระวังด้วยนะเติ้ล
นอนนอนแบบนอน ใน
ไปละ
ไปหนึ่งหนึ่งเฮ้ยเจอคนเจอคนเจอคน เฮ้ยไม่วีมันหลบ เฮ้ย คานแป๊บคานแป๊บดูแป๊บ
มึงคานมึงจะตายเหมือนกันเติ้ล
ส่อง เฮ้ยมันจะเห็นตัวเหรอ
เห็นเองยิงหัวมึงแตกอ่ะ
เฮ้ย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  โอ้ย
บอกแล้วว่าทุเรียนมันบว
โอ้ยเวนตูด โอ้โห ก็จะได้สไนต่อยตั้งหน่อย
โอ้แม่งโคตรชั่วเลย
โอ้ยกะว่าจะได้สไนต่อยอ่ะ นั่นแหละยิงตัวเองใส่บังเกอร์
หายละ โอ้ย
โอ้ เรียบร้อย
ที่หายแม่งวางแผนชัด
มันวางแผนสู้มา ไม่เป็นไรซื้อสไนอีกรอบ ไอ้กรอกเวล3ตังค์ไม่พออีก
กูซื้อไส้กรอก กูซื้อไส้กรอกยาว
เอ้ยตรงแถวนี้มีที่ซุ่มมะ ที่ซุ่มเยอะเลย
โอ้รับรองเติ้ลถ้ามึงไม่ใส่กรอกแม้แต่นิดเดียวมึงตาย
แต่ตัวซื้อแต่ปืนสไนอ่ะ
คอยดูนะภายในไม่กี่วิมึงจะตาย
โอ้ยไม่เป็นไรตัวซุ่มได้ ตัวเพิ่งรู้ว่ากดตัว X ในการยิงเฮ้ย
ไอ้เช่นนี้ก็อยากตาย
ตั้งค่าผมเองก็ประมาณนี้แหละบังคับยาก
คอยดูนะ
เฮ้ยตอนไหนมันต้องซุ่มอยู่ที่สูงๆไม่เคยรู้แถวนี้เหมือนจะไม่ค่อยมี
อีกภายในไม่ กี่วิเติ้ลก็จะพูดว่าไอ้ไอ้นี่มาช่วยด่วนเร็วกูจะตาย
ยังไงเลิกแป๊บนึงขอสุ่มแป๊บนึงนะ
มันบอกว่าอยู่กับมึงปลอดภัยกูว่าไม่ปลอดภัยว่ะ
มันปลอดภัยยังไงวะ
เพราะแม่งกำลังมาแล้วน่ะไปละ
ฮะ เฮ้ย
ไอ้กูเอาไปด้วย
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย อยู่ไหนบอนนี่
ไปแล้วมึงอยู่คนเดียวเลยนะ
เอา มันอยู่ไหนหมดวะ
กูหาที่สูง
แถวนี้ไม่ค่อยมีเลยเหรอเฮ้ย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 โดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ด โดนหนึ่งเม็ดโดนหนึ่งเม็ด
บอกแล้วไอ้เติ้ล มันอ้อมมาข้างหลังแล้ว
อะอะไรนะ กำลังฮิวเลย
เติ้ลมันอ้อมมาข้างหลังแล้ว
ก็เลยจะบอกว่าอะไรนะ เรียบร้อยเลยโต เมื่อกี้ตูยิงโดนศัตรูคนข้างหน้าหน้าต่างตูโดนไปแล้ว1 เม็ดได้เวน จริงๆนะโดนไปแค่1 เม็ดอ่ะ เวนแม่งโดนไปแค่เม็ดเดียวแต่มันหลบว่ะ เออคุณผู้หญิงเรียบร้อย เออโอ้แล้วมึงกำลังบีบเข้ามาแล้ว เออ เออเรียบร้อยคุณผู้หญิงตายอ้าวตายกันหมดเลยเหรอ เออเรียบร้อย
โอ้โหแม่งได้5 คิวเลยอะ
โอ้ย โอเคเอานะครับคุณผู้ชมครับก็ทำการปิดคลิปไปแค่นี้ก่อนเลยก็แล้วกันเนาะถ้าใครชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบายจ้า แล้วก็ถ้าอยากไปดูคลิปของเพื่อนเนี่ยบอกเลยว่าคลิปของเพื่อนมันไม่มีนะผมนะเพราะว่าช่องของเพื่อนผมเนี่ยมันไม่มี คือ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่มันไม่มีช่องของเพื่อนผมกันนะโอเคถ้าใครชอบก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมเยอะๆด้วยเนาะตรงนี้เนี่ยยังมีคนกดไลค์น้อยอยู่เอ้ย โอเคไปแล้วจ้าบาย